ทำอะไร
หอย
อืม
ไม่ให้เราก็กินชุดนี้ถ้าเราเสร็จแล้วไปเดินกินสตรีทฟู้ดต่อ
เอาเหรอเออ ที่ไหนจะ
กินตรงนี้ยาว
ที่ไหนที่ถึงไปแถวโรงแรมเลย
มีขนมจีนกินเป็นเที่ยงด้วยนะ
โอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบ วิบวับวิบวับแดง มึงต้องนั่งแล้วล่ะ มึงไม่นั่งกูกินนะ
ยังไม่มีใครกินเดี๋ยวเขาจะเก็บไหม ใส่ก่อนได้ไหม แล้วหนูลงได้ไหมอ๋อหนูไม่ได้กิน